สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องนานาต่างๆของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมานำเสนอ การ แบตเตอรี่ประกอบแบตเตอรี่ จะเอาไว้ใช้แทนแบตเตอรี่รถยนต์นะครับอันนี้เป็น แบตเตอรี่ LFP นะครับ แบบแบตเตอรี่ลิเธียมแบบฟอสเฟตนะครับขนาด 59 แอมป์ เป็นระบบ 12 โวลต์นะครับก็จะมี 4 เซลล์เซลล์ละ 59 แอมป์นะครับ อันนี้สำหรับประกอบ ใช้ ในรถยนต์นะครับในรถ Ertiga นะครับคันที่นำไปติดตั้งคอมแอร์ไฟฟ้านะครับที่จะทำเป็นรถแคมปิ้ง ตัวนี้จะเป็น แบตเตอรี่ชุดแรกที่ เอาไว้แทนแบตเตอรี่เดิมที่อยู่ในห้องเครื่องนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ชุดอื่นก็จะ เก็บไว้ด้านหลังซึ่ง อาจจะมีแอมป์ที่สูงกว่านี้นะครับตัวนี้จะเอาไว้สตาร์ทรถยนต์นะครับเพราะนั้นเวลาพ่วงกันก็จะได้ไม่มีปัญหาเรื่อง ความไม่เข้ากันหรือว่าแบตเตอรี่ต่างชนิดกันนะครับก็เลยถอดแบตตะกั่วกดออกแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ พร้อมกับกล่องนะครับกล่องใส่ อันนี้ครับกล่องใส่ ขนาดไซส์เดิมนะครับ ขนาดไซส์เดิมของแบตเตอรี่เลยนะครับ แล้วก็สั่งมาพร้อมกับ ตัว BMS นะครับ อันนี้เป็น BMS สำหรับ สตาร์ทรถยนต์นะครับขนาด 300 แอมป์นะครับ ก็ อันนี้130 แอมป์นะครับ130 แอมป์ถ้าตามสเปค 130 แอมป์ตามสเปคนี้นะครับก็จะ discharge peak ที่ 600 แอมป์นะครับ discharge ต่อเนื่อง 130 แอมป์แล้วก็ ไม่ใช่ discharge 130 แอมป์ discharge ต่อเนื่องได้ 100 แอมป์แล้วก็ ชาร์จต่อเนื่องได้ 60 แอมป์นะครับ อันนี้คือสเปคของตัว BMS ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี Active Balance อันนี้ 1.2 แอมป์นะครับ จริงๆตอนสั่งซื้ออยากได้ 5 แอมป์แต่บังเอิญว่าลืมดูว่าตอนเขาเสนอราคามาให้เนี่ยไม่ได้อ่านดูว่ามันกี่แอมป์นะครับนี่ไปอ่านดูข้อความย้อนหลังก็เห็นว่าโอเคเขาเขียนมา 1.2 แอมป์ถึงว่าทำไมราคาถูกนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ใส่ 1.2 แอมป์นี่แหละ นะครับพร้อมกับ ตัว บัตรบาร์ต่างๆมาให้นะครับแรงดันต่อเซลล์ทางผู้ขาย ได้ทำการ balance มาให้แล้วนะครับก็คือ 3.34 โวลต์นะครับ อันนี้เป็นแบบ LFP นะครับเป็นลิเธียมฟอสเฟต ส่วนที่อยู่เห็นอยู่ในกล่องนี้อันนี้จะไปถวายวัดนะครับอันนี้เอาไว้ใช้เอง อันนี้ไปถวายวัดเป็น NMC 811 ระบบ 48 โวลต์นะครับ โอเคเรามาประกอบกันครับ ครับเราได้ทำการ ยึด แบตเตอรี่ เข้าด้วยกันนะครับโดยใช้ เทปสับปะรดแล้วก็จะเป็นกาวฉนวน แบบนี้ครับกัน แบบนี้นะครับเผื่อว่า หุ้มระหว่างเซลล์แบตเตอรี่เอาไว้นะครับเผื่อว่า ตัวเซลล์มันถลอกมันก็ยังมีฉนวนที่เป็นฉนวน กาวของเราคั่นไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัว Active Balance นะครับผมติดไว้อย่างเงี้ยแต่ยังไม่ได้ต่อสายนะครับ แล้วก็ BMS ก็น่าจะ ตั้งวางอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวขอต่อสายก่อนครับ ครับเราได้เอาแบตเตอรี่ประกอบเข้ากับตัว BMS แล้วก็ Active Balance เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ การเก็บสายก็ไม่ได้ ทำแบบเรียบร้อยอะไรมากครับทำใช้เอง ครับก็เอา กาวเทปสับรถกันไว้เผื่อเกิดอุบัติเหตุ ร่วงหล่นใส่นะครับ แรงดันแบตเตอรี่ตอนนี้หลังจากต่อผ่าน BMS ออกมาแล้วก็ได้ 13.36 โวลต์นะครับ อันนี้ขั้ว บวกก็ต่อตรงออกมาจากขั้วบวกแบตเตอรี่นะครับ ส่วนขั้วลบเนี่ยจะผ่าน BMS ออกไปนะครับ BMS ตัวนี้จะมี สายขาวๆนี้มาให้ครับอันนี้เป็นสายสวิตช์ กรณีที่บางระบบ จำเป็นต้องใช้วิธีการเปิดปิดตัว BMS ก็สามารถตัดสายแล้วไปต่อเข้าแบตเตอรี่ได้อันนี้ผมต่อไว้ตลอดครับก็ เก็บไว้อย่างนี้ อันนี้ขั้วออกก็ออกมาทางนี้นะครับ ทีนี้ ผมก็จะ ทำการชาร์จ แบตเตอรี่ให้เต็มก่อนแล้วค่อยจะเอาแบตเตอรี่ตัวนี้ไป ให้อู่ที่ทำหน้าที่ ที่ติดตั้งแอร์ ไฟฟ้านะครับเอาไปแทนแบตน้ำ นะครับผมก็จะใช้ ตัว switching ตัวนี้นะครับเป็น switching 24 โวลต์แล้วก็ มาใช้ตัว step down ตัวนี้ลดแรงดันเหลือ 14 โวลต์นะครับชาร์จให้กับแบต ลิเธียม LFP ตัวนี้ครับระบบ 12 โวลต์ โอเคครับขอต่อสายแป๊บหนึ่งครับ ครับตอนนี้เราก็ต่อตัว switching กับ ตัว buck converter แล้วนะครับซึ่งเป็น switching 24 โวลต์ เราจะต้องปรับแรงดัน ของ ตัว converter ลงนะครับ แรงดันที่เราต้องการสำหรับการชาร์จ แบตลิเธียม ฟอสเฟตก็น่าจะประมาณ 14 โวลต์ นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ 14.4 โอเคครับ แล้วก็จะทำการต่อสายเพื่อทำการชาร์จครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ทำการ ชาร์จแบตเตอรี่แล้วนะครับ ด้วย switching ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว Buck Converter Step Down มา 12 โวลต์นะครับ ชาร์จที่ 14.4 โวลต์นะครับ ตั้งกระแสชาร์จที่แค่นี้ครับ เพราะว่า ใช้สายเล็กครับ อันนี้ ค่อยๆชาร์จไปก็ได้ครับ ไม่รีบร้อน นะครับ เราใช้แอมป์สูงๆอันนี้ ตัวนี้สามารถจ่ายกระแสได้ 8 แอมป์ทีนี้ถ้าเรา ลดแรงดันจาก 24 เหลือ 12 โวลต์เนี่ย ถ้าปรับได้มันจะได้ 10 กว่าแอมป์เลยนะครับ ที่เคยชาร์จนะครับ แต่ว่ามันต้องสายสมีใหญ่หน่อย อันนี้เรา ชาร์จ เพิ่มเติมขึ้นไปหน่อยหนึ่ง ไม่จำเป็นจะต้อง รีบร้อนก็เลยใช้สายเล็กๆ เท่าที่มีครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่หางปลาไว้ก็เลยเอาแบบนี้เพื่อทดสอบไปก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเอาแบตเตอรี่ไป ทดสอบกับแอร์ไฟฟ้าที่รถแล้วทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกรอบหนึ่งครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ